สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้คุณเดือนพาเลาะ พามาทำกะเพราปลาหมึกเพิ่นว่าพี่น้อง ใส่พริก ใส่ผัก ใส่ปลาหมึกลงไป ผัดโคเร่โคเร่ให้เข้ากัน เพราะว่าปลาหมึกนี่เพิ่นบ่ได้ผัดนานเนาะพี่น้องเนาะ ผัดนานเพิ่นจะเหี่ยวเพิ่นว่าพี่น้อง นี่แหละในสไตล์ของคุณเดือนพาเลาะเนาะ ใส่ผักลงไป มักผักอันใดก็ใส่ลงไปพี่น้อง ปรุงรสด้วย ใส่หอยลงไปนำค่ะ หอยแมลงภู่ตัวใหญ่ๆ ค่ะ กะเพราปลาหมึกหรือว่ากะเพราทะเลเฮาเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ใส่กะเพราลงไป ปรุงรสก็ตามชอบนะพี่น้อง ชูรส รสดี น้ำตาล น้ำปลา น้ำมันหอย เพิ่นว่าซั่น ซอสฝาเขียว ชอบรสไหนใส่ลงไปเลย ลูกค้าสั่งเป็นกับค่ะพี่น้อง ลูกค้าสั่งเป็นกับอย่างเดียว